จุดเด่นของบ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชมอีกอย่างก็อยู่ใกล้สวนสาธารณะเลยนะครับ ก็สะดวกสบายเลย เดินออกมาจากซอย 5 นะครับ ก็จะมีสวนสาธารณะแบบนี้เลยนู้นฮะฝั่งด้านข้างตรงนู้นก็จะมีรถกับข้าวช่วงเช้าๆเข้ามานะครับ สบายมากๆเลยสะดวกเลยนะครับนี่ครับบรรยากาศยังแบบเขียวชอุ่มชุ่มชื่นตา ลมเย็นนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะสำหรับโครงการหมู่บ้าน บุรีรมย์นะฮะอยู่ในซอยอรพิณ5นี่ครับถ้ามองจากในซอย ของเราเข้าไปตรงนี้ครับด้านนี้ก็จะเป็นซอยที่เป็นซอย 5 นะครับเดี๋ยวผมพาเดินไป นี่คือช่วง บ้านของเราในซอยนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะเงียบสงบเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ครับ ด้านในหลัง เกือบสุดท้ายฮะหลังที่ประมาณ 1 2 3 4 5 ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศโดยรอบๆ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สวนนะครับสวนสาธารณะนี่ครับกว้างเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆ ผมให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะคือผมเข้ามาถ่ายทำในช่วงเช้าครับคุณผู้ชมก็ประมาณสัก9 โมงกว่าๆครับ ก็นี่คือบรรยากาศนะนี่ครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับร่มรื่นมากๆเลยนะครับ สามารถเดิน มา ออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายนั่งพักผ่อนชมวิวได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าซ้ายมือใกล้ๆนะครับตรงนี้นะครับ ร้านค้าก็อยู่ตรงนี้เองก็ถือว่าสะดวกเลยนะครับ นี่ครับร้านค้าจะอยู่ใกล้ๆเราตรงนี้ ร้านสะดวกซื้อนั่นเองนะครับ อยู่ห่างจากซอยเรามานิดเดียวเองครับคุณผู้ชมนี่ครับ สามารถเดินออกมาเลยนะฮะนี่ใกล้ๆเลย โอเคเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในเลย สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ P.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการหมู่บ้านบุรีรมย์นะครับ บ้านที่อยู่ด้านหลังผมนี่เลยนะครับ หลังนี้เนื้อที่ 37.1 ตารางวา 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ บ้านหลังนี้เราทำการรีโนเวทให้มีห้องนอนด้านล่างด้วยนะครับคุณผู้ชมอยู่ในซอยเลียบคลอง2 23 ซาฟารีเวิลด์นั่นเองนะครับ เข้ามาในซอยย่อยอรพิณ5ครับ หลังนี้จะสวยและน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในเลยครับ ตามมาเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าไปชมภายในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพาชมบรรยากาศโดยรอบๆบ้านก่อนเลยครับ บ้านหลังนี้ หันหน้าทิศใต้นะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลย เข้ามาบ้านหลังนี้ครับโอ้โหตอนนี้เงียบสงบมากเลยนะครับ ก็ด้านในก็จะสุดแล้วนะครับ หลังที่2ฮะสุดท้ายก็ลมเย็นดีมากๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ ก็เข้ามาในซอยเลียบคลองสอง23นะครับ เข้ามาไม่ลึกนะ ก็เข้าวงเวียนที่2ครับ แล้วก็เข้าวงเวียนเลี้ยวขวาบ้านหลังนี้ติดกับ ตรงทางเข้ามาเนี่ยฮะด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนั้นที่เห็นเนี่ยจะเป็นสวนสาธารณะนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นสวนใหญ่ ๆ เลย แล้วก็ต้นไม้ใหญ่เขียวชอุ่มเลย แล้วก็สามารถไปนั่งชิลๆได้ วิ่งออกกำลังกายได้เลยนะครับ ก็ถือว่าใกล้สวนเดินออกไปได้เลยนะครับ นี่เลยนะฮะ ก็หลังนี้เนื้อที่ 37.1 ตารางวา 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของต่อเติมด้านหน้ามานิดนึงด้วยนะครับ ก็จะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ได้นะ ก็เป็นห้องทำงานหรือเป็นออฟฟิศหรืออะไรต่างๆก็ได้เลยเหมาะเลยนะครับ ก็ถือว่า ได้บรรยากาศอยู่นะครับเงียบๆนะครับ ผมเข้ามาวันนี้ก็ถือว่าเงียบนะ เพื่อนบ้านก็อยู่นะครับ แต่ว่าเขาก็อยู่กันเป็นสัดส่วนดีนะครับ ได้ยินแต่เสียงนกกับเสียงผมเนี่ยฮะทั้งซอย <laughs> ก็ถือว่าเงียบจริงๆนะครับ ผมก็เกรงใจอยู่เพราะว่า ผมอธิบายรีวิวบ้านตัวนี้เสียงดังอยู่คนเดียวเลยในซอยนี้นะครับ จริงๆก็มีเพื่อนบ้านอยู่นะนี่ครับ ด้านหน้าของเราจอดรถได้1คันนะครับ แล้วก็ด้านในจอดได้อีก1คัน ตัวบ้านยกสูงขึ้นมาจากพื้นค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมหลังนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมพามาชมภายในเลยครับ ด้านในอ๋อเดี๋ยวให้ดูบ้านเลขที่ก่อนนะครับ บ้านเลขที่ก็ 22 นะ 22/178 นะครับ สีขาวประตูรั้วสีดำนะครับ เป็นบานสไลด์ตามนี้เลย ยกสูงขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของตัวพื้นที่จอดรถเองเนี่ยก็ปูกระเบื้องให้เต็มสุดแนวเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงร่องนี้นะฮะก็ใส่เป็นหญ้าเทียมไว้ให้นะครับเผื่อไปทำ ลงต้นไม้อะไรประสงค์ได้เลยนะครับ ด้านในเข้ามาประมาณนี้ครับฝ้าด้านบนก็เป็นฉาบเรียบนะครับ ที่จอดรถเองก็ประมาณนี้ตามที่เห็นภาพเลยนะครับ ก็จะเป็นเวิ้งแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าสูงอยู่ แล้วก็ตรงนี้นะจะมี ชั้นตรงนี้เขาเรียกว่าชั้นรองเท้าเนาะใส่รองเท้าใส่ของใส่อะไรได้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดู ตรงนี้เขาออกแบบไว้ให้ประมาณนี้ ก็จะมีชั้นด้านบนก็จะมีชั้นนะ ใส่ของใส่อะไรได้เลยประมาณนี้เลยครับ ก็ถือว่าเป็น อเนกประสงค์อยู่เนาะนี่ครับ นี่ถ้าด้านในนะเข้ามาผมมองออกไปเนี่ยถอยรถประมาณนี้ครับ1คันก็สูงอยู่พอสมควรครับ ก็มองออกไปด้านนอกก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย ก็บ้านหลังนี้นะถือว่าอยู่ในโซน เดินทางสะดวกเลียบคลองสอง23ก็ใกล้กับซาฟารีเวิลด์นะสวนสัตว์ซาฟารีนะครับ แล้วก็ ออกไปนิดนึงประมาณ 1.3 กิโลครับ ก็จะเชื่อมถนนหทัยราษฎร์ใกล้บิ๊กซีหทัยราษฎร์นะครับ แล้วก็ใกล้ตลาดหทัยมิตร ตลาดบารวยนะครับ ก็แยกตัดซ้ายออกไปนิมิตใหม่โทษทีครับ ออกไปหทัยราษฎร์ 1.3 กิโลใช่ไหม จากบ้านหลังนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าเชื่อมอเงินสายไหม ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้ามีนบุรี ตัดเชื่อมตลาดหทัยมิตร เชื่อม นิมิตใหม่นะครับก็ถือว่าเดินทางสะดวกอยู่แต่ถ้ายูเทิร์นกลับไปครับคุณผู้ชมก็จะเข้าแฟชั่นไอแลนด์ครับเป็นสี่แยกพระพรหมนะครับเข้า คูบอน ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสะดวกตลาดกีหมูตลาดหทัยมิตรตลาดมารวย ตลาดพระพรหมแล้วก็ใกล้ๆหมู่บ้านตรงนี้ครับก่อนจะถึงแยก ก่อนจะเข้ามาเนี้ยฮะก็จะมีตลาด อาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับประมาณนี้นะครับโอเคเลยเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในเลยครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะผมจะรันไปยาวเลยนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยผู้ชมด้วยนะครับก็จะให้รันยาวๆไปเลยครับนี่ครับเข้ามาภายในตัวบ้านครับตรงนี้โถงเนี่ยเขาต่อเติมตรงนี้ให้นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานหรือเป็นออฟฟิศหรือเป็นห้องรับแขกหรืออะไรก็ได้ครับตรงนี้ก็อเนกประสงค์ก็จะประมาณนี้ก็เปิดหน้าต่างมีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับด้านข้างตรงนี้ครับ เต็มแนวเนาะเต็มแนวของตัวบ้านนะครับตรงนี้เนี่ยฮะตรงนี้ก็จะมีกระจกให้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูโดยรอบ ประมาณนี้นี่คือที่ส่วนต่อเติมให้ส่วนด้านในก็จะเป็นโถงภายในตัวบ้านนะครับ ด้านล่างก็ใส่คิ้วขอบบัวให้ประมาณนี้ฝ้าฉาบเรียบนะครับด้านบนนี่คือตัวในส่วนของตัวบ้านถ้าเข้ามาแล้วจะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยขนาดเนื้อที่ 37.1 ตารางวา 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับก็ห้องนอนด้านล่างเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับเมื่อกี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องนึงแล้วนะครับตรงนี้ประตูนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเปิดออกไปด้านข้างของตัวบ้านนะเนี่ยครับด้านบนก็จะมีเป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็ใส่ไฟดาวไลท์ให้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอหันไปด้านนอกเนาะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่เข้ามาตัวบ้านประมาณนี้เลยนี่คือตัวแบบบ้านทรงบ้านก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาออกไปชมด้านนอกนะนี่คือประตูที่เชื่อมออกด้านนอกนะครับด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ที่เราสามารถเดิน เชื่อมออกไปในด้านหน้านะครับตรงนี้ด้านหลังเนี่ยก็จะมีแท้งน้ำปั๊มน้ำให้นะครับครบเลยโซนซักล้างก็อยู่ด้านหลังนี้นะครับด้านบนเนี่ย เราก็ใส่เป็นโครงหลังคา PU โฟมนะครับใส่โครงเหล็กให้เต็มแนวเลยตามนี้รางน้ำซ่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นครัวที่ต่อเติมให้ เป็นมุมตรงนี้นะฮะเนี่ยประมาณนี้ครับแล้วก็ด้านข้างพื้นที่ตรงนี้ก็มีนะเนี่ยครับ นู่นฮะยาวออกไปด้านนอกเดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับนี่คือในส่วนของตัวด้านข้างของตัวบ้านที่มีพื้นที่เพิ่มนะครับตัวนี้ก็จะทำเป็นอเนกประสงค์อะไรต่างๆก็ได้ปรับเปลี่ยนใช้งานได้นะครับอาจจะจัดเป็นสวนหรือลงต้นไม้หรืออะไรก็ได้นะครับแต่ เราให้แบบนี้ประมาณนี้นี่คือในแนวสุดนะแนวสุดของตัวบ้านก็จะประมาณนี้ครับด้านข้างก็จะปูหญ้าเทียมไว้ให้ที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะฮะนี่ประมาณนี้นี่คือในส่วนของตัวข้างบ้านของหน้าบ้านของเรานั่นเองนะครับ เนี่ย ฟ้าแจ่มใสมากเลยครับวันนี้ลมเย็นนะหันหน้าทิศใต้นะบ้านหลังนี้หันหน้าทิศใต้ลมก็จะเข้าทุกทางแล้วก็ส่วนตรงนั้นด้านข้างที่ผมเปิดต้นคลิปไปเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่อีกเพื่อนบ้านที่เป็นหลังมุมส่วนนั้นก็จะไม่มีอะไรแล้วจะเป็นป่าลมก็จะเย็นมากๆเลยลมจะเข้าฝั่งนั้นได้ด้วยนะครับโอเคถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของห้องครัวนะครับก่อนที่เราจะเข้ามาเดี๋ยวดูห้องน้ำก่อนก็ได้ครับคุณผู้ชม ห้องน้ำก่อนเลยนี่ครับ เว้าตรงนี้มานะครับก็จะเป็นทางเข้ามาที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างนั่นเองครับเดี๋ยวผมพามาชมเลยห้องน้ำด้านล่างก็ถือว่า กว้างอยู่นะครับเป็นแนวยาวอาจจะกว้างไม่มากครับก็แต่ว่าได้แนวยาวตรงนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็อ่างล้างหน้าเขาก่อเป็นชั้นเป็นท็อปขึ้นมาแบบนี้อ่างล้างหน้าให้แบบนี้แล้วก็แยกโซนอาบน้ำโซนเปียกแห้งนะครับเนี่ยฮะโซนอาบน้ำที่อยู่ฝั่งนี้ครับจะมีช่องระบายลมให้ด้วย ประมาณนี้แยกนะก็กระเบื้องทำเป็นปู2 step นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนนี้เดี๋ยวผมหันไปอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็จะมี ที่วาง สบู่ยาสระผมนะแล้วก็มีที่แขวนเสื้อผ้าแขวนผ้าเช็ดตัวนะครับเนี่ยครับถ้าหันไปประมาณนี้มุมกว้างๆประมาณนี้ครับ พร้อมใช้งานเลยพอเขาอยู่นะบ้านหลังนี้ครับหากท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะโซนนี้ก็สามารถทักหาผมได้เลยครับโทรหาผมได้ครับปอปิ๊กบ้านและที่ดิน 0820394495 ครับยินดีให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อครบวงจรเลยนะครับปรึกษาเคสได้ครับนี่ฮะประตูนี้ก็เป็นประตูที่เปิดออกไปเชื่อมจาก ตัวบ้านไปที่ครัวเดี๋ยวผมพาไปชมเลยครับเป็นประตูบานสไลด์นะ นี่เลยนะครับสไลด์เปิดออกมาก็ได้เคาน์เตอร์ทรงตัว L เข้ารูปตามตัวห้องเลยมีกระจกตรงนี้ให้ด้วยนะครับเปิดระบายลมแล้วก็มี ตู้โชว์ตู้แขวนนะครับ ยาวไปด้านในเลยเต็มพื้นที่นะครับถือว่ากว้างอยู่นะสำหรับครัวก็จะแถมเป็นซิงค์ล้างจานซิงค์สเตนเลส2หลุม แล้วก็เตาแก๊สตามนี้ฮูดดูดควัน ตามนี้เลยแล้วก็จะมีช่องแสงนะด้านบนใช้ใส่ให้ก็ถือว่าเพิ่มแสงสว่างให้แสงสว่างที่ครัวผมไม่ได้เปิดไฟนะฮะตอนนี้ก็สว่างอยู่ครับเพราะว่ามันมีช่องแสงตั้งหลายช่องเลยนะ1 2 3 ช่อง นี่ฮะถัดมาจะเป็นห้องนอนนะห้องนอนนี้พื้นที่ตรงนี้ตรงเคาน์เตอร์ครัวก็ถือว่ากว้างอยู่นะตรงนี้สามารถใส่ ตู้เย็นหรือ ตู้กับข้าวก็ได้นะมุมนี้ก็ถือว่ากว้างอยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านล่างนะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนหรือจะเป็นออฟฟิศห้องทำงานหรืออะไรก็ได้นะเป็นห้องอเนกประสงค์ได้เลยตรงนี้กว้างๆตามแนวของตัวบ้านได้แนวยาวนะครับแนวยาวไปด้านหน้าตรงนู้นสามารถเปิดเข้าจากด้านหน้าก็ได้นะครับนี่คือห้องที่ต่อเติมไปให้นะครับก็ถือว่าได้ความเป็นอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องนะครับสำหรับห้องนี้นี่ครับก็ให้ดูความ มุมกว้างๆให้อีกทีหนึ่งนี่คือในส่วนของห้องครัวเองนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่เลย ก็คือพร้อมเข้าอยู่แหละเนาะหลังนี้ถ้าสนใจก็สามารถนัดเข้ามาชมตัวบ้านก่อนได้นะครับ ราคารายละเอียดของตัวบ้านหลังนี้นะ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้ายังไงก็คลิกดูใต้ คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ผมจะใส่รายละเอียดไปทั้งหมดเลย ทั้งตัวบ้านขนาดพื้นที่ต่างๆ รายละเอียดใกล้เคียงต่างๆ ผมใส่รายละเอียดไว้ครบถ้วนเลยในใต้คลิปวิดีโอนี้นะ โอเค ถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเลยครับ แต่ก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูห้องนี้ก่อน เอ๊ะ มันจะไม่เสร็จดีนะ เพราะว่าก็ จะมีของที่ช่างเขาเก็บไว้อยู่ อันนี้จะให้คุณผู้ชมดูนิดนึง เป็นห้องเก็บของใต้หลังคาอ๋อโทษครับ ไม่ใช่ใต้หลังคาครับ ห้องเก็บของใต้บันไดนะครับ ก็จะมีของช่างเขาอยู่นะ โครงบันไดเป็นไม้นะครับ แต่ว่าแข็งแรงมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าแข็งแรงเลยแหละนะครับ เพราะผมลองเดินลองอะไรดูแล้วไม่มีกบแก็บนะ นี่คือบันไดเป็นไม้นะครับราวบันไดก็เป็นไม้แบบนี้นะครับ มี2ขยักเดี๋ยวพามาชมด้านบนเลยนะครับ เมื่อกี้บอกห้องเก็บของใต้หลังคา ก็ลูกค้าคงไม่ปีนหลังคาขึ้นไปเก็บของใช่ไหมครับ <laughs> โอเคเลยนี่ฮะขึ้นมาบันไดลายไม้สวยๆเงาๆวิบวิบวับวับแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีห้องโถงเนี่ยก็จะมีช่องกระจกช่องแสงให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าให้แสงสว่างไม่ต้องเปิดไฟก็เดินได้สะดวกเลย แล้วก็จะมีพักอยู่ประมาณ3พักนะหนึ่งพัก2พักแล้วก็3พักกว้างๆแบบนี้ ก็คือขึ้นง่ายอยู่นะนี่นะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมตามมาเลยครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านบนเลย ด้านบนจะมีอยู่ทั้งหมด3ห้องนอนนะครับ ผมจะพาไปชมห้องนอนที่เป็นห้องใหญ่ห่างห้อง master ก่อนเลยนะครับ ห้องนี้จุดเด่นก็คือได้ ความยาวของตัวห้องเท่ากับตัวบ้านเลยเต็มพื้นที่นะ แล้วก็หันหน้าออกไปทางทิศใต้นะครับ มีกระจกเปิดระบายลมได้รอบเลย กว้างนะครับ แล้วก็จุดเด่นของห้องนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือ สามารถเข้าห้องน้ำจากภายในตัวห้องได้เพิ่มความเป็นส่วนตัวนั่นเองครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านนอกเนี่ยครับก็วิวดีนะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะครับ ฟ้าใส เนี่ยสวยมากๆอุ้ยลมเย็นนะเนี่ยครับสังเกตด้านข้างตรงนี้ครับจะเป็นป่านะ ก็ถือว่าลมก็จะเข้าทุกๆทางเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับบ้านหลังนี้นะนู่นครับสวนหย่อมจะอยู่ด้านหน้าตรงนู้นครับ ที่เข้ามาสามารถเดินออกไปนั่งชิลๆออกกำลังกายต่างๆ ได้เลยนะครับคุณผู้ชมเดินออกไปได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบาย เดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนของห้องน้ำนะ ก็เข้าจากตรงนี้ได้เลยนะ ห้องน้ำนี้ก็มีประตูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สามารถเข้าได้จากด้านหน้านะครับ แต่อันนี้คือเพิ่มความสะดวกสบายที่ เป็นห้อง master เราก็เข้าได้โดยส่วนตัวเลยไม่ต้องเปิดประตูอ้อมไปด้านโน้นนะครับ ที่อาบน้ำก็แยกเปียกแห้งนะครับ ตามคลิปวิดีโอเลย ได้ตามนี้เลยนะครับ ก็คือพร้อมใช้งานพร้อมเข้าอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับห้องนี้ ถัดมาเลยนี่ผมจะพาไปชมอีก 2 ห้องครับคุณผู้ชม ห้องนี้เขาก็มีปลั๊กสวิตช์สายดินอะไรต่างๆไว้รอให้แล้วนะสำหรับติดตั้งแอร์นะนู่นครับ เห็นไหมสายไฟจะอยู่ตรงโน้นครับ ก็ติดตั้งแอร์ได้เลยเขาเดินสายไฟต่างๆมาให้ครบแล้วนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องนอนที่2นะครับที่อยู่ด้านบน ก็ห้องนี้เดี๋ยวผมพาชมเลยใส่เตียง 5-6 ฟุตได้สบายๆเลยครับ มีกระจกเปิดรับลมระบายลมได้รอบทิศทางเลยนะครับ แล้วก็ห้องตัว ที่เว้าไปตรงนี้นะครับ ก็อาจจะใส่เป็นตู้เสื้อผ้า built-in โต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะทำงานหรืออะไรก็ได้นะ ก็ถือว่าได้อยู่ใส่เตียง6ฟุตได้สบายๆสำหรับห้องนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับติดแอร์นะคุณผู้ชมเนี่ยฮะประมาณนี้เหมือนห้องเมื่อกี้ครับ ก็จะมีสายไฟสายดินสายอะไรต่างๆมาเดินรอให้นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ตรงนี้ให้ด้วยนะสวิตช์เปิดปิดแอร์นะครับถัดมาห้องที่3ครับคุณผู้ชมก็อยู่ใกล้กันเลยนะครับ ห้องนี้ก็เช่นเดียวกันครับ มีหน้าต่างบานสไลด์แล้วก็ เปิดรับลมต่างๆได้นะครับ ขนาดตัวห้องก็เท่ากับเมื่อสักครู่เลยนะ ก็ใส่เตียง6ฟุตได้แหละ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเว้าสำหรับใส่ ตู้เสื้อผ้า built-in ได้เหมือนห้องเมื่อกี้เลยนะครับ แบบเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะถ้าท่านใดนี่ครับประตูนี้นะที่เราสามารถเปิดเข้าห้องน้ำนะครับ จาก2ห้องนี้คือห้องเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้ฮะแต่ว่าเข้าได้2ทาง แต่ห้อง master ก็จะสามารถเข้าได้ภายในตัวห้องของเราเลย โอเคสำหรับบ้านหลังนี้ครับหมู่บ้านบุรีรมย์อยู่ในซอยเลียบคลอง2 23 ใกล้สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นะครับ เข้ามาในซอยย่อยซอยอรพิณ5ครับ เข้ามานิดนึงครับก็จะเจอกับบ้านหลังนี้แล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ครับที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยนะครับทั้งข้างบนข้างล่างทุกห้องรวมถึงบรรยากาศโดยรอบบ้านเลยนะครับบ้านหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจมากๆเลย หากสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับสามารถโทรเข้ามาดูบ้านได้โทรผมได้เลยครับปอปิ๊กบ้านและที่ดิน 082-039-4495 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้ด้วยนะครับผมมีบ้านหลังใหม่ที่ renovate เสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่ผมรีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ